เราไปดูกระแสค่ะของละครบาปอยุติธรรม ซึ่งก็ปล่อย teaser ออกมาแล้ว เดี๋ยวไปดูนิดนึงก่อนค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมต้องสูญเสีย อนาคตของผม ชีวิตคู่ของผม พวกมันทุกคนต้องชดใช้
เขาจะไม่หยุดแน่ ถ้าไม่รู้ว่าใครคือคนที่ใส่ความเขา
ผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะว่า
ละครเรื่องบาปอยุติธรรมนะคะจอคิว
เข้มข้นมาก
on air จากค่ายเมกะเคค่ะ เป็นละครแนวดราม่าเข้มข้นจากผู้จัดพี่หนุ่มกฤษนะคะ ซึ่งเราจะเห็นเลยว่าบอยปกรณ์เนี่ยพลิก character นะคะแล้วก็มาประกบคู่กับจีน่าค่ะกำกับการแสดงโดยใครทราบไหมคะ
โอ้โฮ ใครคะ
พี่แอลค่ะอัมไพพรพี่แอลอัมไพพรค่ะ
พี่แอ้วนะคะ
ซึ่งก็การันตีได้เลยนะคะแค่ผ่าน
อืม
teaser มาเนี่ยแฟนๆ ก็มีกระแสตอบรับมาเลยว่าอยากเห็นบอยเล่นดราม่าแล้วก็เซอร์ไพรส์ที่ได้เห็นบอมธนินพลิกมาเล่นบทร้ายนะคะ ส่วนตัวจีน่าเองก็อยากเห็นการรับบทเป็นทนายความ ซึ่งจะได้พิสูจน์ในเรื่องของการแสดงฝีมือด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็อดใจรอเร็วๆนี้นะคะ